ใกล้วันแม่แล้วนะคะ คุณผู้ชมคิดกิจกรรมที่จะชวนคุณแม่ไปทำหรือยังคะ จะมอบพวงมาลัยจะพาไปทานข้าว หรือว่าจะไปทำอะไรแบบนี้ อย่างเช่นเรื่องของการพาคุณแม่ไปตรวจสุขภาพนะคะ ก็มีโรงพยาบาลที่เขาปิ๊งไอเดียนี้ว่าน่าจะมีการสนับสนุนให้คุณลูกพาคุณแม่มาตรวจสุขภาพกัน นั่นก็คือที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ลูกๆเริ่มพาคุณแม่มาตรวจสุขภาพกันแล้ว เพราะว่าที่นี่มีการจัดงานรักแม่รักสุขภาพนะคะ จัดขึ้นโดยที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักนะคะพันเอกสมัยขำพันธ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เนี่ยออกมาต้อนรับเองเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้จัดสถานที่เอาไว้ต้อนรับคู่แม่ลูกนะคะที่รักสุขภาพค่ะ มาร่วมกิจกรรมถวายพระพรนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน มีการตกแต่งซุ้มให้ถ่ายรูปกันก่อนด้วยนะคะ ประดับแบบสีฟ้าขาวเลย มีต้นมะลินะคะ ใส่เสื้อบอกรักแม่แบบนี้ เขียนการ์ดบอกรักแม่ตรงนั้นเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีโปรแกรมสุขภาพสำหรับคุณแม่นะคะ กิจกรรมนี้นอกจากจะเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแล้วนะคะ ยังเป็นการส่งเสริมให้ลูกทุกคนได้รำลึกถึงพระคุณคุณแม่ด้วย เพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าเผื่อคุณแม่ท่านใดนะคะ ยังไม่ได้ตรวจสุขภาพเลย อาจจะกระซิบบอกลูกว่านอกจากมะลิแล้วแม่ขอเป็นโปรแกรมตรวจสุขภาพก็ดีนะลูก